วิถีชีวิตช้างป่าฝั่งดงพญาเย็นหรือฝั่งเขาใหญ่ และฝั่งป่ารอยต่อ 5 จังหวัดในช่วงฤดูหนาว พวกเขามีลักษณะและพฤติกรรมในการดำรงชีวิตไม่ต่างกันนะครับ พอเข้าฤดูหนาวจากที่เคยออกหากินนอกพื้นที่ก็ออกมากขึ้นกว่าเดิม สาเหตุหลักเลยก็คือคุณภาพอาหารในป่าลดลงและขาดแคลนความชื้นเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวหรือฤดูแล้งทำให้ช้างต้องขยายพื้นที่หากินกว้างขึ้นเพื่อค้นหาแหล่งอาหารที่ยังเขียวชอุ่มและแหล่งน้ำถาวร
กินยังไงให้บังน้องอะ
การเคลื่อนที่วงกว้างนี้เองทำให้ช้างเคลื่อนตัวออกจากป่าลึกเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรมของชุมชนบ่อยครั้งขึ้น โดยมีพืชผลทางการเกษตรที่มีน้ำและพลังงานเป็นตัวดึงดูดสำคัญทำให้ความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงเวลานี้ ปัจจุบันช้างทั้งสองฝั่งปรับตัวเพื่ออยู่รอดครับ พวกเขาเรียนรู้วิถีในการอยู่ร่วมกันในชุมชน และคนในชุมชนก็พยายามลดความขัดแย้งได้เช่นกัน แม้ว่าการออกมาของช้างจะนำมาซึ่งปัญหา แต่ในหลายพื้นที่ก็ได้เกิดเรื่องราวน่ารักของการเข้าใจและดูแลกันมากขึ้น เช่น เรื่องราวของสาริกา ช้างป่าถือว่าเป็นลูกรักของพื้นที่ฝั่งเขาใหญ่นครนายก สาริกาเป็นช้างป่าตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มาอย่างยาวนาน และได้สร้างความผูกพันกับเจ้าหน้าที่และจิตอาสาในพื้นที่เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในช่วงที่อาหารในป่าขาดแคลน สาริกาจะออกมาพื้นที่ชุมชนเกือบทุกวันเพื่อหาอาหาร และเขาได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าสังเกต และผลักดันด้วยความเข้าใจ สาริกาจึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามของชุมชน และหน่วยงานที่ต้องการสร้างความสมดุล เพื่อให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิดที่ว่าช้างอยู่ได้คนก็อยู่ได้ บ่อยครั้งเราจึงมีโอกาสได้เห็นพฤติกรรมน่ารักของสาริกาในมุมมองแบบแปลกๆในคลิปครับ ด้วยการดูแลและจัดระเบียบอย่างดีนี้เองทำให้การออกมาหาอาหารของสาริกาเป็นไปอย่างมีระบบและมีความเสี่ยงต่อความเสียหายชุมชนน้อยลงมากเจ้าหน้าที่และจิตอาสาจึงเป็นเสมือนผู้คุ้มกันที่คอยดูแลความปลอดภัยทั้งต่อตัวช้างและชุมชนทำให้สาริกาสามารถวนเวียนใช้ประโยชน์จากแหล่งอาหารในพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยและก็สงบซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าการอยู่ร่วมกันนั้นเป็นไปได้หากเรามีหัวใจของการดูแลและเข้าใจวิถีชีวิตของกันและกันขอบคุณคลิปน่ารักจากลุงหมูสาริกาและกลุ่มเพื่อนช้างนครนายกนะครับ
เป็นคนแตกต่างไปเลย
และนี่แหละครับคือวิถีชีวิตน่ารักของช้างป่าจากหลายๆพื้นที่แม้ว่าการออกมาจากป่าในช่วงที่อาหารขาดแคลนจะเป็นไปตามสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดแต่พวกเขาก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากความเข้าใจจากเจ้าหน้าที่และจิตอาสาในพื้นที่เรื่องราวของช้างทุกเชือก สาริกาผู้คุ้นเคยกับชุมชนไปจนถึงช้างป่าอีกหลายๆตัวพวกเขาได้รับการอบอุ้มดูแลตราบใดที่เรายังคงยืนอยู่บนหลักการของการดูแลด้วยหัวใจการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างอย่างยั่งยืนไม่ใช่เพียงแค่ความฝันแต่คือความจริงที่งดงามในผืนป่าแห่งนี้ครับ พลายคำน้อยอีกหนึ่งความรักที่ทุกคนโอบอุ้มดูแล ทุกวันนี้พลายคำน้อยเขามีความสุขครับ ได้รับการดูแลอย่างดีที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยมีเพื่อนเยอะนะครับ มีมากมายหลากหลายวัยเลยเชียวละเพื่อนมาหาบ่อยมาก แต่ภาพความอบอุ่นนี้กำลังจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ อีกไม่นานหลังจากนี้พลายคำน้อยจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ศูนย์คชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปาง แน่นอนครับ ต่อไปที่ห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยคงเหงาน่าดูเลยครับเพราะพลายคำน้อยอยู่ที่บ้านหลังนี้ที่ห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยคือซุปตาของที่นี่ครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยอยู่ยังมาหาได้นะครับ ที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับพี่โบรอเจอทุกคนอยู่นะครับ
เอาคำน้อยสวัสดีเดียวก่อนสวัสดีครับน้องก่อน นิ่งไว้ก่อนถอยหลังมาลุงถอยหลังไปก่อนลุงยังไม่ได้ให้กิน ขอบคุณครับไฟขาด้วย เก็บกระมังมา เก่งไหมช้างเก่งไหม ตบมือให้พี่คำน้อยหน่อย ไหนตกจุ๊บให้น้องๆหน่อยที่ตกจุ๊บ หลายคน เอาจุ๊บให้น้องหน่อยหลายคนจุ๊บหน่อย แต่ถ้าขายน้องยังไง ฮัลโหล thank you โอเค เดี๋ยวเพิ่งให้อาหารเดี๋ยวเพิ่งให้อาหารเดี๋ยวให้ได้ให้ทุกคนเอาถอยล่างไป เฮ้ยหมวกหล่นหยิบให้ลุงเลยดิ เอ้เก่งไหมเก่งไหม เอาไป ไหนให้ไฟลุงยางให้ไฟลุงก่อน เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาหนูไปเก็บมาให้ลุง หยิบมา โอเคเอาไป อนุมอบลงก่อนมอบให้น้องดูก่อนมอบลงสวยๆมอบลง เมงลงมา เก่งไหมช้างเก่งไหม ตกจุ๊บไปน้องแล้วที่น้องอุตส่าห์ชมจุ๊บไปน้องเลย